สำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับวงการการศึกษาไทย Talktoday จะพาคุณผู้ชมมาประมวลภาพการศึกษาไทยตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2568 ค่ะ มาดูกันว่ากระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาล จะมีอะไรที่จะต้องรับมือเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ ไปติดตามกับพี่จุ๋มบอยเด้งและซันต้าค่ะ
ครับพี่กรณ์ก้าวเข้าสู่ปี 2568 แล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าปีนี้นะครับการศึกษาไทยของเราเนี่ยน่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะอดีตนะครับอย่างที่เราเห็นกันการศึกษานะครับ เราจะเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองที่ต้องมานั่งท่องจำนะครับ ท่องแล้วก็จำท่องแล้วก็จำแต่ปัจจุบันนะครับมีโครงการดีๆ อย่างโครงการ Active Learning นะครับซึ่งเป็น G-Path 5 Step นะครับเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เด็กๆเนี่ยอยากเรียนแล้วก็หลายโรงเรียนเนี่ยลองไปทำแล้วเกิดผลดีครับเลยเป็นที่น่าจับตามองว่าปีนี้เนี่ยการพัฒนาในรูปแบบแบบนี้จะเป็นยังไง เราต้องไปจับตาดูแล้วก็ไปชมด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ
การขับเคลื่อนการศึกษาไทยตลอดระยะเวลา 1 ปีในช่วงของปี 67 การศึกษาไทยได้ก้าวข้ามผ่านหลายมิติที่หลายคนมองว่าล้าหลัง หลายคนมองว่านกแก้วนกขุนทอง จนพิสูจน์ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมด้วยหลักสูตร Active Learning GPAS 5 Step หลักสูตรนี้ดำเนินการกว่า 10 ปี ค่อยๆ เข้าถึงระบบการศึกษาโดยเน้นให้ระบบการศึกษาสร้างเด็กไทย ที่สามารถคิด ค้นคว้าและสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศด้านครูนกเล็กอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และคุณครูประจำวิชาภาษาไทย ได้ชื่นชมหลักสูตร Active Learning GPAS 5 Step ที่สามารถให้เด็กได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และตนยังประยุกต์หลักสูตร Active Learning GPAS 5 Step เข้าไปในสื่อการสอนในช่องทางออนไลน์อีกด้วย
หลักสูตร Active Learning นะคะมันคือการเรียนรู้แบบเชิงรุกที่ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการที่ลงมือทำเอง แล้วก็ผ่านประสบการณ์จริง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณครูต้องตระหนักแล้วก็นำไปใช้เนี่ยก็ต้องไปปรับใช้กับ ในวิชาของตัวเอง สามารถทำได้หลากหลายเลยค่ะ ที่จะทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเรา มากกว่าการที่เด็กเนี่ยจะนั่งจดนั่งฟังคุณครูสอนแล้วก็เขียนไปจดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราดึงเด็กๆเนี่ยมามีส่วนร่วมเนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ยปลูกฝังแนวความคิดแล้วก็กระบวนการจดจำเนี่ยมันจะได้ดีกว่า แล้วก็กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะพัฒนาได้มากขึ้นด้วยอีกนะคะ
นอกจากนี้การเดินหน้าของหลักสูตร Active Learning GPAS 5 Step ที่ไม่หยุดยั้ง เป็นที่รู้จักในสังคมวงกว้าง และได้รับการขานรับจากหลายพื้นที่โรงเรียนทุกภูมิภาค เพราะได้หัวเรือใหญ่อย่างท่านดร.ศักดิ์ศิลป์ โรจน์สรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ที่คอยผลักดันอยู่เบื้องหลังให้หลักสูตรนี้เป็นที่ยอมรับในวงการการศึกษาไทย
ในสมาคมมหาวิทยาลัยระหว่างประเทศ ก็เน้น Active Learning หมด นะครับ เพราะประเทศไทยในขณะนี้เราคิดเท่าทันกับความเป็นสากล แต่อยู่ที่ว่าเราปฏิบัติได้เหมือนเขาหรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าคนไทยเก่ง เด็กไทยเก่ง สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เร็วนะครับเพราะเราจะเห็นได้เลยว่าภายใน 5 เดือน ที่เราทำภาคกลาง นวัตกรรมเกิด 1,200 กว่านวัตกรรม เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยสำหรับเด็กไทยเพราะต้องช่วยกันส่งเสริมครับสนับสนุนให้ได้นะครับ ผมเองก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจตอนนี้เพื่อเด็กไทยทั้งประเทศ ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดกับวงการศึกษาไทย
และในช่วงเวลาเดียวกันกูรูผู้รู้ในแวดวงการศึกษาไทยอย่างอดีตรองนายก วิษณุเครืองาม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสำเร็จของ Active Learning GPAS 5 Step เพื่อให้รัฐบาลเห็นความสำคัญช่วยผลักดันเรื่องดีๆแบบนี้ เพื่ออนาคตลูกหลานไทย
ทุกคนพูดตรงกันนะครับว่าการศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานของการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นกระทรวงเกรด A มีความสำคัญที่สุด ประเทศไทยเราเองก็ถือว่าเป็นกระทรวงเกรด A เหมือนกัน งบประมาณมาก บุคลากรมาก แล้วก็ที่สำคัญ อยากเห็นการนำ Active Learning มาใช้ ในฐานะที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในการจัดการเรียนการสอน คุณจะอิงมาตรฐานหรือคุณจะคิดระบบฐานสมรรถนะหรืออะไรก็สุดแท้แต่ผมไม่สนใจศัพท์แสงเหล่านี้ สนใจว่าให้มีการนำ Active Learning มาใช้ โดยกระตุ้นให้เด็กเรียน ให้เด็กสอนให้เด็กคิดอย่างเป็นระบบด้วยตนเอง แล้วก็เมื่อเด็กไทยคิดเป็น เขาจบออกมาเขาไปทำงานอะไรก็ตาม เขาจะคิดอะไรได้เองมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับ
เราจะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนการศึกษาที่เอาจริงเอาจังที่หลายภาคส่วนช่วยกันผลักดันจนปี 2567 ที่ผ่านมา ถือได้ว่าก้าวไปอีกขั้นอย่างภาคภูมิใจ และในปี 2568 จะเป็นปีทองของการศึกษาไทย ให้ลูกหลานไทยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข